尊敬的校长、副校长、各位老师，大家好。เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูทุกท่าน และสวัสดีทุกๆคนครับ我叫孟金平ผมชื่อเด็กชายอภิวัฒน์มุนทาครับ
我叫孙素丽ฉันชื่อเด็กหญิงศิลปภาดารา
我叫เฟยหลง หนูชื่อเด็กหญิงบุญพรพันยางค่ะ 我叫พอดี ฉันชื่อเด็กหญิงกสิกาพิมพ์พิเศษค่ะ
我叫นินจา ผมชื่อเด็กชายเกียรติภพ ปานเพ็งครับ
我们是六年级的学生พวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
今天我们要给大家介绍
春节
春节历史。
历วันนี้พวกเราจะมาแนะนำประวัติของวันตรุษจีนให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ เทศกาลวันตรุษจีนนั้นเป็นหนึ่งเทศกาลที่สำคัญสำหรับชาวจีน ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศจีน ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งตามปฏิทินจีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ
ที่มาของวันตรุษจีนเกิดจากการจัดขึ้นเพื่อตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากช่วงก่อนเทศกาลวันตรุษจีนนั้น ประเทศจีนถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ จึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิจึงจะสามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปี เป็นวันสำคัญที่มีชื่อว่าวันตรุษจีนค่ะ
春节来了，祝大家春节快乐วันตรุษจีนนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข
祝大家新正如意，新年发财คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยตลอดทั้งปี
身体健康 ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่
祝福您和您的家人幸福如意ขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีความสุขสมปรารถนาทุกประการค่ะ
恭祝新运，新年快乐โชคดีมีชัย ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ 谢谢大家
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับตัว